ฮัลโหล สวัสดีชาวโลกขณะนี้เวลาตีห้า ห้าสิบนะฮะ ของวันอาทิตย์ที่ หนึ่งตุลาคมนะฮะ เริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ ก็ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ก็ เดี๋ยวเราไปวิ่งกัน วันนี้เราตั้งใจจะวิ่งเส้น ศรีอยุธยา อ่า แล้วก็ราชดำเนินผ่านวัดวาอารามหลายๆที่นะฮะ ก็ วันนี้แปดกว่าๆกิโลนะฮะ แปดจุดสอง มั้ง อ่ะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไป ไปวิ่งกัน โอเค เต่าบิน วันนี้น้ำมะนาว โอ้ หกโมงพอดี เดี๋ยวเราข้ามถนนไปฝั่งนู้นก่อน แล้วเราค่อย กดเริ่มจับเวลานะจ๊ะ ข้ามฝั่งมาแล้ว กดเริ่มออกกำลังกาย จับ จี พี เอส สาม สอง หนึ่ง go เอา ไมค์โบย่าลิงตัวน้อยมาใช้ด้วยนะฮะ ก็หวังว่าจะเก็บเสียงได้ดีขึ้น แล้วก็เจ้า ดี เจ ไอ Action สี่ ของเราเนี่ย มัน อัปเดต เออ มันเห็นเกจไมค์ชัดเจนเลย ก็ดีแฮะ อ่ะ ตอนนี้เรา warm up ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปก่อน เริ่ม start main exercise เดี๋ยวเราวิ่งเข้าถนนพระรามหก อ่ะ เริ่ม jogging period นะฮะ ช้าๆ วันนี้ไปช้าๆ ไปยาวๆ มันน่าจะข้ามง่าย ชุบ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  ไปต่อถึงศรีอยุธยา ออกมานิดนึงหิวน้ำแล้ว ถึง แยกศรีอยุธยานะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราเลี้ยวซ้าย เข้าถนนศรีอยุธยา ก็เข้าศรีอยุธยาละ หนึ่งกิโลจากบ้านพอดี วันนี้ playlist บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะฮะ วิ่งฝั่งตรงข้ามกระทรวงต่างประเทศนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็น วังสวนจิตรลดาแล้วก็ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ มีเจ้าถิ่น สงสัยต้องข้ามไปด้านโน้น ไหนๆมาละ ก็ อ้อมรอบวังสักหนึ่งรอบแล้วกัน วันอาทิตย์คนเยอะนะฮะ ถึง หัวมุมเลี้ยวเข้าถนนราชวิถีนะฮะ อีกหกกิโล นิดๆอ่าก็ถึง ประตูสวนจิตรลดาด้านถนนราชวิถีนะฮะ ด้านนี้กล้วยไม้สีม่วง เดี๋ยวข้างหน้าเราเลี้ยวซ้าย อีกกระเป๋าแบบนี้ก็เกะกะใช้ได้เลยนะ ต้องคอยจับสาย ฝั่งสวนสัตว์ดุสิตนะฮะ โว้ ทางสวย วิ่งลอดซุ้มอุโมงค์ต้นไม้ไปเรื่อยๆ ถึงตรงนี้เหลืออีก ห้าจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ ถึงหน้าทางเข้าวังแล้วนะฮะ เราก็ ไปต่อ ไปต่อ ถนนศรีอยุธยาแล้วนะฮะ ก็ ด้านนู้นเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ นี่เป็นวัดเบญนะครับ เดี๋ยวเราเข้า ศรีอยุธยา แล้วไปเลี้ยวหน้าพระบรมรูปส่งมานะฮะ ตอนนี้ก็มาได้สี่กิโลแล้วนะฮะ ไปอีก สี่จุดหก โซ่ โซ่ ถนนราชดำเนินแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปทางนู้น ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว เราข้ามมาวิ่งเกาะกลางดีกว่า ตอนนี้แพลนว่า จะตรงไปต่อเรื่อยๆจน สุดราชดำเนินนอกนะฮะ ถึงแถวภูเขาทองอะไรเงี้ย เพราะว่าตรงกลางข้ามไม่ได้ ต่อวิ่งต่อ อีกสามโลกว่าๆใช่ไหม ก็นี่กระทรวงศึกษาเนาะ ข้างหน้าไปตึก ยู เอ็น แล้วก็เป็นสะพาน ฉันควรจะวิ่งทางไหนไม่รู้ อันนี้ก็คลองพดุงเนาะ เราเคยวิ่งไปด้านนู้น ยังไม่เคยวิ่งมาทางนี้นะฮะ ไว้เดี๋ยวหาโอกาส อันนั้นตึก ยู เอ็น นะฮะ วิ่งทางไหนไม่รู้จะวิ่งมาตรงเกาะกลางละ อ่ะ ผ่านตึก ยู เอ็น อันนี้เรามาได้ห้ากิโลแล้วนะฮะวันนี้ อีกสามกิโล นี่นี่ สนามมวยราชดำเนิน ไม่เคยมาดูเหรอ ข้างหน้าคือแยกจปรนะฮะ ที่ขึ้นพระรามแปด ยี่สิบวิ ฉันจะไปทันไหม speed หน่อย speed หน่อย อุ๊บอุ๊บ เย่ ข้ามมาทัน ฝั่งนู้นน่าจะเป็นม็อบ ก็ สุดลาดดำเนินแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราหาทางข้ามไปทางนู้น มาทางนี้ดีกว่า ข้ามมาได้แล้ว อันนี้ คลองแสนแสบแล้วก็ภูเขาทองเนาะ อีก สองจุดห้า กิโล เดี๋ยวเราว่า จากเสาวรีย์ประชาธิปไตยเราจะเลี้ยวซ้ายไปเสาชิงช้า สวยจริงๆ โลหะปราสาทนะฮะ ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ ตอนนี้เรามาได้หกกิโลแล้ว เหลืออีกสองกิโลนะฮะ เดี๋ยวประชาธิปไตย เลี้ยวซ้ายเข้าเสาชิงช้า เสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ อันนี้ร้านเมธาวลัยซ้อนแดง เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าถนนดินสอนะฮะ เลี้ยวเข้าถนนดินสอจ้าเหลืออีกสองกิโลนะฮะ หรือว่า เราจะเลี้ยวไปทางวัดพระแก้วดีวะ คิดก่อน มันก็เหมือนถนนสตรีทฟู้ด ยุคแรกๆเนาะ ตอนนี้ที่บูมๆก็เป็น บรรทัดทอง ถึงแล้ว ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะฮะ ข้างหน้าคือลานคนเมือง เสาชิงช้า วัดสุทัศน์ ฮัลโหล นี่เอง ลานคนเมือง เสาชิงช้า มาถึงนี่แล้ว เก็บแลนด์มาร์กหน่อยแล้วกันเนาะ อย่าลืมไปวัดพระแก้วแต่จำได้ว่า ฟุตบาททางเนี้ยไม่ค่อยดี นะฮะ แวะถ่ายรูป ทำปกคลิปนิดนึงแล้วก็ ไปต่อจ้า วัดพระแก้ว ก็จากเสาชิงช้า วัดสุทัศน์เนาะ ไปทางนี้ ตอนนี้มาได้ เจ็ดกิโล จำได้ว่า ทางเท้าทางเนี้ย มันไม่ค่อยเหมาะกับการวิ่ง มันก็ได้เป็นช่วงๆ ฟุตบาทช่วงแคบๆก็ไม่ได้เลวร้ายมาก พอมาได้ มาสักแป๊บหนึ่งก็ฟุตบาทกว้างแล้ว โฮมสเตย์อันนี้สวย แล้วก็ข้างหน้าคือตึกกระทรวงกลาโหมไหม เขาก็มาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะฮะ ข้างหน้าก็วัดพระแก้วละ คูเมืองเดิม วันนี้ได้กระติกน้ำช่วยเยอะเลย กระทรวงกลาโหมนะฮะ เหลืออีกแปดร้อยเมตร เดี๋ยวเรา เลี้ยวขวานะ ด้านนี้ก็ กระทรวงกลาโหมนะฮะ ด้านนี้ก็ วัดพระแก้วนะครับ เลยกระทรวงกลาโหมมาก็เป็น ศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองครับ ด้านนู้นวัดพระแก้ว อันนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามสนามหลวงนะ ปลูกกล้วยไม้ด้วย มาแล้วแปดกิโล ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้วไปจบ วัดชนะสงครามแล้วกัน ชื่อจะได้เป็นมงคลนะ เราจะได้ชนะสงครามด้วยการ training สิบกิโลของเรา ถึง ราชดำเนินตรงที่แยกขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปทางนู้น หมดระยะวิ่งพอดี เป็นระยะ cool down นะฮะ เดี๋ยวเรา เดิน cool down เรื่อยๆไปทางนู้น มันก็เป็นแบบกดปุ่มให้ข้ามเว้ยไม่รู้ยืนรอตั้งนาน แปดจุดแปดสาม นะฮะ เรา กดหยุด ที่หน้าวัดชนะสงครามนะครับเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดของเรานะครับ แปดจุดแปด เค ยกมือไหว้พระข้างหน้านะฮะ ก็ขอพรให้ เราประสบความสำเร็จในการวิ่ง สิบเค แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่าน ที่ยังเชียร์ให้กำลังใจเรามาจนถึงตอนนี้นะครับขอผลบุญใดๆ แม้จะเพียงเล็กน้อย ก็ ส่งถึงทุกท่านด้วยนะครับ จบวีล็อกวันนี้ดีกว่า ไปกินกาแฟสตาร์บัคกัน <laughs>